สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาพี่น้อง FC มาเดินป่าละหอกครับ แล้วก็วันนี้ก็จะมานอนอยู่ที่ป่าละหอกนี่แหละครับ ซึ่งป่าละหอกเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ ป่าละหอกก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ แม้กระทั่งต้นยูคายังไม่โตเลย เพราะว่ามันเป็นดินที่ไม่ค่อยมีปุ๋ย ไม่ค่อยมีธาตุอาหารครับ อย่างโตก็โตประมาณนี้ครับนี่ โตสุดแล้ว แต่ป่าละหอกตรงนี้ก็จะมีแต่ต้นไม้ ยืนต้นเป็นบางชนิดที่สามารถขึ้นได้โต ก็หน้าแล้งแล้ว ดินจะแห้งแข็งเป๊กเลยครับนี่ ถ้าหน้าแล้งแล้ว แต่ถ้าหน้าฝนนี่เดินเข้ามานี่เหมือนจะเป็นน้ำซับครับ ดินอุ้มน้ำประมาณนี้ครับ เวลาเราเดินไปตกโลมนี่นู่นเคียงหัวเข่านู่นแหละครับ จะเป็นคล้ายๆดินสมอง แต่หน้าแล้งนี่ดินแข็งมากเลย ป่าละหอกนี่มันจะแตกต่างกับป่าบุครับ ป่าบุก็ซึ่งจะมีหญ้าคาขึ้นเยอะ แล้วก็หญ้ากอพงอะไรประมาณนี้ครับ ต้นไม้หลายชนิดก็สามารถขึ้นได้ครับ แต่ป่าละหอกนี่ขึ้นได้เฉพาะต้นไม้บางชนิดเท่านั้น ต้นไม้ไหนบางชนิดขึ้นก็ไม่โตประมาณนี้ครับ แต่ป่าบุนี่ดินอุดมสมบูรณ์ ต้นไม้สามารถขึ้นได้ แต่ว่าหญ้าคาหรือว่าหญ้ากอพง มันจะคลุมหมดก่อนแล้ว ซึ่งต้นไม้เป็นไม้ยืนต้นนี่ก็ไม่สามารถขึ้นได้ครับ ขึ้นได้เฉพาะต้นไม้ไหนที่มันขึ้นโตแล้ว เอาตอนนี้ผมก็ต้องเดินหาต้นไม้ต้นไหนใหญ่ ๆ ที่พอจะขึ้นนอนอยู่บนต้นไม้ได้อย่างปลอดภัย มาแถวนี้รู้สึกว่าจะมีป่า พอทึบๆ ให้เราได้พลางตัวได้อยู่ครับ ถ้านอนบนต้นไม้โดอยู่กลางป่าละหอกเลย มันจะวังเวงยังไงไม่รู้ครับ แต่แถวนี้เหมือนจะมีป่าทึบๆนิดนึง เดี๋ยวเราไปดูต้นนั้นครับ ต้นลูกยีต้นใหญ่มากเลย จะพอมีที่ผูกเปลนอนได้หรือเปล่า เอามีหลายกิ่งมากเลยครับ น่าจะโอเคอยู่ครับ ต้องขึ้นไปดูครับว่ากิ่งไหนจะเหมาะผูกเปลนอน พอดีเลยครับ มีต้นเล็กๆ ให้เราได้ปีนง่าย ๆเลย ซึ่งถ้าปีนต้นใหญ่นี่ไม่ไหวแน่นอน ต้นนี้ก็ต้นเล็กครับ สามารถปีนได้ แต่ผมเลือกปีนต้นนี้ดีกว่าครับ โอ้ ขึ้นง่ายครับ ขึ้นง่าย ขึ้นไม่ยากเลย ได้แล้ว ผมก็ได้ผูกเปลเสร็จแล้วครับ2ชั้นเหมือนเดิม นี่ครับ ผมก็ต้องเช็คตะเข็บ เย็บของเปลแล้วก็เชือกเปล ให้ดีตลอดครับก่อนเข้าป่า ต้องเช็คประจำครับ เพราะว่าเรานอนเปลแต่วันนี้นี่ มี safety ครับ safety มาช่วยด้วย เวลานอน จะได้ไม่ต้องกังวล FC หลายท่านเป็นห่วง เรื่อง safety เนาะทำไมผมไม่เอา safety มา ใส่แล้วก็นอน มันจะเกะกะหรือเปล่า คลิปนี้เลยผมจะลองดูว่ามันจะเกะกะหรือเปล่าครับแต่ถ้าเกะกะก็ต้องใส่ครับเพราะว่ามันเป็นความปลอดภัยของเราเอง ตอนนี้ก็ตะวันตกดินแล้วครับ ตะวันตกดินก็จะอยู่ฝั่งนี้ครับ ตอนนี้ก็ตะวันลับฟ้าแล้วครับ บรรยากาศก็ เริ่มเงียบแล้วครับ เสียงสัตว์ กลางคืนออกหากินแล้ว นกเขาแมวนกฮูกก็ร้องกันแล้ว ผมคิดว่าแต่ป่าละหอก จะไม่มีหมาจอก โอ้ ฝูงใหญ่เลย เสียงพ่อใหญ่ครับ เสียงจุดพลุไล่ มาฝั่งทางนี้แหละครับ ในหมู่บ้านจุดพลุ ใหญ่เลยครับ อยู่ใกล้ๆผมตรงนี้เอง ไม่เกิน200 เมตรเองครับ โอ้ เสียงหักต้นไม้ เสียง พ่อใหญ่ อยู่ข้างหน้าผมตรงนี้แหละ ยังไม่ไปไหนเลยครับ เพราะว่าได้ยินเสียงหักกิ่งไม้ แล้วช่วงนี้นี่หน้าแล้ง เดินเหยียบใบไม้ดังมากเลย ผมได้ยินตั้งแต่หัวค่ำแล้วครับ ได้ยินเสียงหักต้นไม้ เหมือนจะข้าม คูคันที่รถแมคโครขุดเอาไว้ตรงนี้เอง ผลสุดท้ายก็ข้ามได้ เสียงหักนานมากเลยครับช่วงหัวค่ำ พอแต่ ตกค่ำมาก็ได้ยินเสียงเดินมาเลย เดินมา มาอักอยู่ตรงนี้แหละครับ ห่างจากผมไปประมาณ200 เมตร แล้วก็มีเสียง ชาวบ้านจุดพลุลัดอยู่ฝั่งทางโน้นครับ ไร่มันชาวบ้านอยู่ฝั่งโน้นครับ ตอนนี้ก็อักอยู่ตรงนี้แหละครับตัวหนึ่ง แต่ไม่รู้ตัวอื่น อยู่ตรงไหนบ้างนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้ผมก็กลัวครับ ไม่ค่อยกล้าเปิดไฟ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวผมจะพาไปดู คันคูที่ รถแมคโครขุดไว้ พ่อใหญ่ขึ้นมาได้ยังไงครับ แสดงว่า พ่อใหญ่นี่ฉลาดมากเลย หักกิ่งไม้เป็นสะพานขึ้นมาหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจแต่ตอนนี้ผมขอปิดไฟก่อนครับ เราจะรอฟังเสียง ว่าพ่อใหญ่จะเดินไปทางไหน เมื่อคืนนี่ ฝั่งทาง ไร่มันชาวบ้านนี่จุดพลุกันใหญ่เลยครับ ผมก็ได้ตื่นขึ้นมาบันทึกเสียง ได้ทันอยู่ครับเป็นบางช่วงบางเวลา ซึ่งเมื่อเช้านี่ ตอนผมยังนอนอยู่เหมือนได้ยินเสียงเดินผ่านไปฝั่งทางนี้แหละครับ แต่จับ กล้องมาบันทึกเสียงไม่ทัน แล้วก็เงียบไปแล้วก็เดิน ไปถึงคูคันที่รถแมคโครได้ขุดไว้ ได้ยินเสียงล้มต้นไม้ดังโครมเลย เดี๋ยวเช้านี้แหละเดี๋ยวผมจะพาพี่น้อง FC ไปดูว่าเขาข้ามมาได้ยังไง แล้วก็ข้ามกลับคืนได้ยังไงเพราะว่าคูคัน รถแมคโครก็ขุดลึกพอสมควร แต่พ่อใหญ่เนี่ยฉลาด ข้ามมาได้เฉยเลย เดี๋ยวผมจะเก็บ ข้าวของแล้วก็แก้เปลเดี๋ยวจะพาพี่น้อง FC ไปดูครับ พ่อใหญ่ยังอยู่ตรงนี้ครับยังไม่ไปไหนเลยครับ เหมือนเสียงกำลังจะข้าม คูคัน ข้ามไปอยู่ฝั่งป่าดงดิบคืนเลยครับ เสียงหักต้นไม้หักกิ่งไม้อยู่ฝั่งนู้นเหรอครับ เหมือนมีร่องรอย หมูป่าด้วยครับเมื่อคืนนี่ นะครับ ตัวใหญ่มากเลย เดินไปทางนี้แหละครับ ไปทางนี้แหละ มาจากฝั่งทางนู้นครับ ฝั่งที่ผมได้ยินเสียงพ่อใหญ่ เดิน นี่แหละครับช้างเดินมา จากนู้นแหละครับนู่น คันดิน อยู่ฝั่งนู้นครับเดินมาตามถนน ลูกรังเลย ซึ่งป่าละหอกก็อยู่ฝั่งทางนี้ครับผมก็ขึ้นบนต้นไม้ต้นนู้นครับ เดี๋ยวผมจะจอดรถไว้ตรงนี้แหละครับผมจะเดินเข้าไปดู เพื่อความปลอดภัย เพื่อเอารถไม่ทัน มีร่องรอยหมูป่าเดินตามด้วยครับ นี่ครับ ร่องรอยหมูป่า เดินตามรอยพ่อใหญ่เลย ตรงนี้จะเห็นรอยชัดเลยครับรอยพ่อใหญ่ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูพ่อใหญ่ข้ามแบบไหน เหมือนจะอยู่แถวๆนี้แหละครับ กระรอกร้องทักร้องท้วงเลย ผมก็เริ่มจะเสียวๆแล้วครับ นี่ครับคันดิน ยาวไปนู่นแล้วครับนู่น ข้ามตรงไหนเนาะ โอ้นี่ครับรอยข้าม นี่ครับ รอยบกยางใหญ่เลย นี่ครับรอย เบลอบลาเลยครับ ไปทางไหน โอ้นี่ ข้ามตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ ไปข้ามตรงไหนเนาะนี่เนาะ เอ้ารอยไปตรงไหนต่อ โอ้นี่ครับ เราเดินตามรอยไป นี่ครับรอยเล็บเท้าเดินไปฝั่งทางโน้นครับ เราตามไปดู เหมือนจะเจอแล้วครับ โอ้ ข้ามตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นก้อนหินครับรถแมคโครขุดไม่ได้ นี่ข้ามแบบง่ายๆเลย สรุปแล้วก็คันดินตรงนี้นี่ ไม่มีความสามารถป้องกัน พ่อใหญ่หรือว่าป้องกันช้างป่าได้เลยครับ อันนี้ก็ประมาณ2 เมตรครับ เขาก็ขึ้นมาได้อยู่ดี ตรงนี้เหมือนมีรอยเดินลงมาแล้วครับ นี่ครับแต่รอยเท้าเล็ก รอยเท้าไม่ใหญ่ เดินลงมาสำรวจดูตรงนี้ แต่ไม่สามารถขึ้นมาได้ครับเพราะว่าตรงนี้มันสูง ทั้งรอยหมาจิ้งจอก ทั้งรอยหมูป่าเลยครับ นี่ครับ เดินตามรอยพ่อใหญ่ นี่ครับ เต็มคันดินเลยครับนี่ นี่จะเป็นรอยเดียวกันครับ ทั้งรอยขึ้นรอยลงตรงนี้เลย ฝั่งนี้ก็จะเป็น รอยลง แต่ฝั่งทางนี้น่าจะเป็นรอยขึ้นหรือเปล่านี่รอยตะกุยดินขึ้นมาเลยครับ น่าจะใช่ครับ เพราะว่า ตอนขึ้นมานั่นเห็นเป็นรอยอยู่ พอแต่เขาลงไปคืนจะลบรอยขึ้นหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ปกตินี่จะมีอยู่3ตัวครับ ป่าเขตบริเวณบ้านผมนี่พ่อใหญ่จะอยู่3ตัวอยู่ประจำเลย แต่จะเดินแยกกันหากิน แต่ช่วงเวลาคับขันหรือว่าเขาติดลมเขาจะร้องเรียกกันให้ไปช่วยกัน พอแต่ออกหากินเขาก็หากินใครหากินมัน ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ จะมีตัวเล็กแล้วก็ตัวกลาง อยู่แถวนี้แหละครับนี่ เหมือนได้ยินเปราะแปะเปราะแปะอยู่แถวนี้แหละครับ <laughs> ผมถอยก่อนดีกว่าครับ รู้สึกไม่ปลอดภัย เพราะว่าตอนผมเดิน มาถึงตรงนั้นนี่เสียงกระรอกร้อง ทักร้องท้วง อยู่แถวนี้แหละครับ อักอยู่แถวนี้เลย ดีไม่ดีคืนนี้ก็จะข้ามที่เดิมตรงนี้แหละครับ เข้าไป กินพืชไร่ชาวบ้านอีก หรือว่าเข้าไปกินมันสำปะหลังชาวบ้านอีก แต่ผม ไม่กล้ามา รอถ่ายแน่นอนครับ เพราะว่าต้นไม้ใหญ่แถวนี้ไม่มีเลยครับ ขนาดต้นยูคาต้นใหญ่ๆเขายังล้มได้เลยครับ ไม่เสี่ยงดีกว่าครับ FC บางท่านอาจยังไม่เข้าใจครับ ว่าช้างป่าอยู่ในป่าบ้านผมนี่ แต่ก่อนเป็นช้างเลี้ยงครับ แต่ หน่วยงานรัฐนี่เอามาปล่อย ย้อนไปตั้งแต่ 20 ปีที่แล้วนี่ ไม่เคยมีช้างในป่าบ้านผมเลย ตอนผมเด็กๆนี่ผมก็ขึ้นจักรยานเล่นตามป่ายูคา แล้วก็ขึ้นไปเล่นตามหอคอย หรือว่าหอดูไฟกับเพื่อน ไม่เคยมีช้างป่าเลยครับ พอแต่ 20 ปีผ่านมานี่แหละครับ หน่วยงานรัฐเอาช้างมาปล่อย ช้างที่เห็นนี่เป็นช้างเลี้ยงครับ ช้างเลี้ยงที่เขาเอามาปล่อย แล้วก็ ไม่กลัวคนด้วย ทำไมถึงว่าจุด บังโพะหรือว่าจุดพลุไล่ช้างไม่กลัวครับ เพราะว่าช้างจะคุ้นเคยกับคน เอามาปล่อยเยอะมากเลยครับ ปี 2 ปีที่แล้วมีชาวบ้านเห็นเอามาปล่อยประมาณเกือบ 10 คันรถ 10 ล้อ ซึ่งเป็นช้างเลี้ยงที่เขาเอามาปล่อยครับ ตอนนี้นี่ ช้างป่าจริงๆ จะอยู่ฝั่งทิศตะวันตกนู่นครับ อยู่ฝั่งป่าระเริงร้อยรู หรือว่าป่าดงใหญ่ ฝั่งทางนู้นเลยครับ ช้างป่าจริงๆ จะไม่ออกมาทำลายพืชไร่พืชสวนชาวบ้าน เสียงอะไร <laughs> แต่ที่เห็นนี่เป็นช้างเลี้ยงครับ แล้วก็ เหมือนกับว่าเป็นช้างที่เคยทำร้ายคนมาแล้ว แล้ว ควานช้างเอาไม่อยู่ เจ้าของช้างก็เลยมอบให้รัฐ ประมาณนี้ครับ แต่ให้พี่น้อง FC ทุกท่านรู้ครับว่าช้างที่อยู่บริเวณแถวหมู่บ้านผมนี่ เป็นช้างที่เขาเอามาปล่อยครับ ซึ่ง FC บางท่านบอกว่า พากันมาบุกรุกพื้นที่ของช้าง พื้นที่ของสัตว์ป่า จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ สมัยแต่ก่อน ป่าแถวนี้นี่เป็น ป่าที่เกิดการสู้รบกัน ตอนสมัยคอมมิวนิสต์ ตอนช่วงนั้นนี่ ผมว่าสัตว์ป่า ก็น่าจะโดนลูกปืนหรือว่าโดนระเบิด ไปเยอะมากเหมือนกัน แล้วสัตว์ป่าก็ข้ามไปอยู่ฝั่งเขต ประเทศกัมพูชาหรือว่าข้ามชายแดนไปฝั่งเขมร พอแต่ เลิกสู้รบกัน แล้วก็สัตว์ป่าก็เริ่มทยอยกลับมาคืนครับ ป่าที่เห็นเตียนโล่งนี่แถวนี้ก็ บางทีก็อาจจะเป็นการทิ้งระเบิดของ รัฐบาลที่ทิ้งระเบิดลูกใหญ่ๆมากเลยครับ อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งเหมือนกัน แต่อีกสาเหตุหนึ่งก็คือว่าชาวบ้านนี่แหละมาเที่ยวถาง จับสันเป็นที่ทำกิน เพราะว่ารัฐบาลเป็นคน ให้มาถางป่าตอนช่วงสมัยสู้รบกัน อันนี้ก็ผมก็ได้ฟังคนแก่คนเก่าคนโบราณเล่าให้ฟังประมาณนี้แหละ ตอนนี้ผมก็มาถึงรถมอเตอร์ไซค์แล้วครับ เดี๋ยวผมก็ต้อง กลับบ้านแล้วที่นี่ รู้สึกว่าไม่ค่อยปลอดภัยเลยครับ แถวบริเวณแถวนี้นี่ เอาท้ายนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ต้องรีบกลับบ้านแล้วครับ อยู่ตรงนี้นานไม่ได้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ